สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลางของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลางของทวีปอเมริกาเหนือ หรือที่เรียกกันว่าที่ราบภาคกลาง เป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ของทวีปอเมริกาเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา โดยมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่าน เช่น แม่น้ำมิสซิสซิปปี แม่น้ำมิสซูรี และแม่น้ำแดง ความสำคัญ ศูนย์กลางเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตข้าวสาลี ข้าวโพด และถั่วเหลืองสำคัญของโลก แหล่งเลี้ยงปศุสัตว์ พื้นที่ทุ่งหญ้าแพรรี่เหมาะแก่การเลี้ยงวัวและแกะ เส้นทางคมนาคม มีแม่น้ำมิสซิสซิปปีและแม่น้ำมิสซูรีช่วยขนส่งสินค้า แหล่งพลังงาน อุดมไปด้วยน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และถ่านหิน ระบบนิเวศสำคัญ มีพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลสาบ และแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า บทบาททางประวัติศาสตร์ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชนพื้นเมืองและเส้นทางสำคัญในการขยายเขตของสหรัฐ